สวัสดีครับผม ผมบ่าวสัน Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศสดๆครับ ข้าวจี่ทาไข่ในหน้าหนาวครับ เป็นจั่งใด ไข่ผสม อ่า ใส่ ใส่ผักหอม ใส่รสดี เหยาะปลาร้าลงนิดหน่อย เอากิน ชมยังศูนย์คน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งสองท่านนะครับเด้อ วันนี้มาเบิ่ง มาเอาบรรยากาศนำกันครับ เอิ้นหยังเกาะข้าวจี่ทาไข่เนาะพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆแบบนี้ ของมัน โอ้ บ่าววัดเนาะนี่เนาะ บ่าววัด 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 ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กันครับผม มื้อนี้มา มาครับ บ่าววัด ครับ มากินข้าวจี่ทาไข่นำกันเนาะ ทางบ้านบ่าววัดหนาวบ่น้อนี่เนาะ <coughs> อยู่นครพนมสิบองศาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย แบตเตอรี่ก็บ่เหลือยี่สิบเปอร์สิได้พอซั่นบ่น้อนี่เนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ได้ ว่าไงทหาร จะไปรบที่ไหน ฮะ กราบสวัสดี
ของใคร ใช่
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้ง ห้าพัน ท่านนะครับ ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กัน
อุ้ย
พร้อมกับ
มาทำอะไรมา มานั่งตรงไหนดีอะลูก ตรงนี้ตรงนี้เลยเอาถ่านใส่ไฟ
เริ่มๆอีก สามพัน เริ่มๆ
อืม
แบตขาน้อยก็สิเบิดแล้วนะครับเด้อโทรศัพท์ก็โอ้ยจักเป็นแนวใด มีแต่แนว สิพังสิเพสิห่างไปแล้วครับตามกาลเวลาคือเจ้าของมันนี่ล่ะ
อืมก็ถือของผมละ
เผามันเขาจะเอิ้นมันก็ฮึมันมันแก้วบ่ฮึ
อืม
แม่ แม่
อะไรคะ
ตาหนาจนควันออกปากเลย
หนาวไงลูก
บ้านเฮา
อากาศหนาวแบบนี้
บ้านเฮาก็จะเอิ้นมันหยังอะแม่
มันแก้ว
มันแก้วเนาะแต่ว่ามันแก้วภาคกลางถ้ามันแก้วภาคกลางสิเป็นหัวขาวๆเด้เนาะ
มันเผา
อืม
น้ำมันก็เรียกมันเผา
มันแก้วคนอีสานสิเป็นทรงนี้ครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับท่าน ทั้ง ห้าพัน ท่านที่เข้ามาชม
อุ้ย
อุ้ย
ไปเอารถถังมาเล่นเหรอ อืม
ครับออกเด้ ถือไฟหลายหน้าเข้าป่าเด้
อุ้ย
อุ้ย
เอาเงินมาให้ไปแค่ควัดกูล่ะ
แต่เงินสิซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็บ่มี ห่างแล้วห่างอีกพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์
อุ้ย
ลุกได้ลุกได้ใหม่ได้หั่น
ไหนอ่ะ
ตกลงหั่นน่ะลุกลุก
อุ้ย น้ำกินหน่อยน้ำกิน
แม่แม่แม่เบาลูกเบาลูก โน่นเลยโน่นเลยลดเสียงไม่งั้นก็ปิดเสียงเอาไปโน่นเลยไปเล่นเลย
ไม่ได้ไม่ได้มันเล่นดินไม่ได้อะ
ก็เล่นตรงหน้าบ้านไป
เออตรงหน้าบ้านเล่นได้อยู่นะมันหนาวลูกอย่าเพิ่งมาเข้าไฟกับแม่ก่อน
ไปหน้าบ้านไป ไม่มันมีพอดีมันมีไฟมีแดดแต่แดดส่องมาแล้วปะ กองไฟก็มีตรงนั้นไป เออ
มันหนาวหวา มานั่งพิงไฟกับแม่ก่อนหวา
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านที่ในลำดับที่หกพันนะครับเด้อ มาเบิ่งข้าวจีน้ำกันครับจีข้าวจีน้ำกันครับ เด้ครับ ข้าวจีกับเผามันแก้วครับมันแก้วอีสานเด้ บ่แม่นมันแก้วภาคกลาง ถ้าอยากให้มันอีกกันนี่ครับ ถ้าอยากให้มันอีกครับ เมล็ดทานตะวันวะซ่าน เป็นจังไงน้อครับตั้งบ้านบาวัดนี่น้อหนาวอยู่บ่ อ๋อ
ครับ อะไร
สวัสดีครับ เอ้ยไพ่ครับ
โชว์รถถังเขาบอกว่าโชว์รถถังให้หน่อย ตั้งโชว์ตรงไหน
บ่ตื่นบ่เช้าตื่นเช้าบ่ได้เด้อยู่นี่ตื่นสวยบ่ได้
เขาบอกเขาบอกว่าโชว์รถถังให้หน่อย
เอาเจอรถถังรีวิวรถถังเหรอไม่เห็นไม่เห็นแม่
ต้องดูตรงไหนอะ
เดี๋ยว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 ย่อก่อนย่อก่อน ย่อก่อน
เห็นหรือยังคะ
ตื่นเช้าสวัสดีครับเอ้ยไพ่ครับ เด็กไม่เขาไม่ให้เข้ากล้องลูกออกออกออก มันจะมีปัญหาออกไปเล่นข้างนอกเลยไป คลิปไม่ได้ไม่ไม่รันเวลา ไปออกไป
เขาอยากโชว์รถถังอะ
นี่ไลฟ์สดลูกไลฟ์สด
ไม่ไม่ไม่
ตื่นแต่เช้าได้เวียกหลายแนวผู้เฒ่าว่าเอ้ยไปเอ้ย มาครับกินข้าวกินน้ำกันครับเอ้ย สุดปุดสุกคนครับผม <coughs> แบตข้าน้อยสิเบิดแล้วเนี่ยเหลืออีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ ได้เวลาพอเครื่องชั่วโมงบ่ พอพี่พอน้องก็พอดีแล้วเนาะครับเนาะจี้ข้าวจี้แล้วมันก็คือสิสุกพอดี ตื่นแต่เช้าก็ได้เวียกหลายแนวพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าเพิ่นว่าจักสิได้หยังบุขี่รถเลาะเลาะเซิน ขี่หาเลาะเล่น ขี่รถกลับขึ้นมาก็ข้างสั่นละหนาว <laughs> พี่สาวก็ตื่นวันเสาร์สีสวยแนวสั่นครับตื่นสวยๆแล้วครับตื่นมาก็จะได้มีคนทักว่า โอ้มื้อนี้คือตื่นสวยแท้ว่าสั่นเพิ่นว่าเอ้ย
สวยแท้
<laughs> มื้อเช้านี่ก็ไปเบิ่ง
มาแล้ว
ยาอ้ายบ่าวปากแปรเพิ่นไปคั่วหนู ลกขนหนูเมื่อคืนเพิ่นออกไปออกล่ามาได้ยี่สิบเอ็ดโต ยังค่อยติดตามเบิ่งแล้วครับสิมีคลิปออกให้เบิ่งอยู่ดอก แต่มื้อนี้ก็เบิ่งนั่งเบิ่งน้องสาวหลา จี้ข้าวกับจี้มันก่อน อืม
เอาลืมบอกให้ลูกกินข้าวน่ะ
เออ เอื้อยไผแล้วถามว่าอยู่อุดรตะโดนแล้วติ ตอนนี้บ่ได้บ่ได้กับอุดรครับ อุดรบ้านเกิดครับเอื้อย ผมมาอยู่เมืองนครพนมแล้ว กลับมาขึ้นมาอยู่บ้านแล้วหนีโควิดซะก่อนหนีขึ้นมาอยู่บ้านอยู่นครพนมเลยหนีโควิดเลยบ่ได้อ่อนอัวนำเพิ่นแล้วโรคโควิดโควิดหั่นอ้าวว่าซั่นเอื้อยไผแล้วว่าอุดรบ้านเกิดครับ พอดีพี่ขึ้นมาอยู่พี่ละขึ้นมาอยู่เมืองนครแบบมันค่อยเป็นตาอยู่ส่วนไผ่ไร้สารเอื้อยไผ่ของเฮาเนาะครับเนาะเพิ่นบอกว่าน้องชายของพี่อยู่ปาปากปาปากก็ไกลกันพอสมควรครับ ประมาณหกสิบเจ็ดสิบโลได้ปะห้าสิบโลประมาณเนี้ยครับ จากพื้นที่โพนสวรรค์
จ้ะ
มาปะ
โออยู่ไหม
อยู่ครับผม
ฝากอันนี้ให้หน่อย
ไม่เตอค่ะ
หมอหน่อยฝากให้ไปรับคูปองวันบ่ายสองไปฟังเพื่อนสาธยายนำ
เออ ให้เหอะ
หมอหน่อย
ซื้อก็เลย
วัดบ้านเฮา
วันนี้
ประกัน เออ
ยังไม่ได้ไปเด้อบ่ายสองอย่างเด้อเออยังไม่ได้ไปเด้อบ่ว่างออกไปข้างนอกอยู่
ว่าอยากไปซ่อนคุณได้ เออ
เราฝากมา
เอา อืม
อืม
ตามรายชื่อนี่แหละ
ครับ
ไปประกัน
นี่แหละประกัน เราแสดงแล้วตอนนี้
ครับ <laughs> จัก
เราแสดงเก่ง <laughs> ตัวอยากไปซ่อนออกไปไม่ได้ขาลาวอยู่ดียังไปพืชพูดละพูด
<laughs>
ตาย
ไปซ่อนเป็นดาบดามันปวดเลย
<laughs>
พากับเจ้าได้เลยไทยก็พาด้วยมือสามสิบตัว
เออ
อ๋อซอนอยู่เกรดดับอ่ะ
พูดเลยนอกบันกลาง
อืมจีบป่นเนาะ
ไปไปสอนได้พากันได้กุ้งหลายอยู่บ่ครับมีกุ้งอยู่บ่
เออ กุ้งบ่ค่อยมีมีเนี่ยวมีแมงดำ
อ๋อ อืมแต่ผู้ใดได้กุ้งก็บอกเขาเจ้ามาอันจะขาย
จะจะได้กุ้งเหรอ
ถ้าได้กุ้งฝอย
จะไปหาตะแป๊กไปก็เจ้าใส่ตุ้มน่ะโอ้ยโตหาวนี่ก้อยนี่ก้อยนี่กุ้ง
แป๊กบ่ โอ้
กุ้งก้อยหาวนี่ไปแล้วเด้อไปถามรถเราเสื้อตุ้มมันเมื่อจะไปซื้อหันสาวบ้านหันบ้าเรียกกิน
ครับ โอเค โอเคครับ ครับ
เออ
แต่ว่าตัวใหญ่หลายก็บ่เป็นตากินเด้มันเอามาก้อยอ่ากุ้งฝอย
บอบอกุ้งฝอยเฮานี่เออเออกุ้งฝอยบ่แม่นสั้นใหญ่ปานกุ้งตลาดดอก
อ๋อครับ
แต่ว่ามันบ่มีที่เงี้ยนะ
ครับ
เจ้าเสื้อนะเขา
พอดีพี่น้องเพิ่นมาส่งข่าวเพิ่นมาบอกว่าเพิ่นสิไปสอนว่าซั่นครับโอ้ยหนาวปานนี้ยังพากันลงน้ำเลยนะพี่น้องเนาะ
ตามมากินข้าวแล้วลูกข้าวจีแล้ว
คุณหมอจะมาบรรยายวันนี้เหรอแม่โอเคเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับที่อยู่เป็นหมู่กันของผมคือสิได้ประมาณเวลาคือสิประมาณสามสิบนาทีเนี่ยครับแบตก็สิเบิดแล้วแก้ไขบ่ตกจักเทื่อโทรศัพท์ก็ได้ขึ้นชื่อว่าไลฟ์สดบ่าววัดบอกว่าสู้ๆเด้ออ้ายครับผม <coughs> ขอบคุณขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้ครับ <laughs> น้องชายก็หน้าตาคือโตนี่แหละว่าซั่นเพิ่นว่า ครับผม ก็ว่าว่าแม่นอันนั้นไทยเดียวกันเนาะ หน้าตาคล้ายๆกันเพิ่นชื่อหยังน้อครับเนี่ยเอื้อยเอ้ย
ครับ
นั่นบ่
อ่ะกินข้าวจี่
ก็อยู่ก็ไกลกันเติบอยู่ดอก
กินข้าวจี่กับแม่เลย
บ่าวบัดบอกว่าเราถามมาว่าหนาวๆบ่อ้ายหนาวแฮงครับสิบองศาครับเมื่อเช้านี้
เอาป่ะ
ต่างออกลูกออกออกกล้องพ่อไลฟ์สดอยู่ออกลูกออก มากินนี่จะกินก็นี่ก็แม่ก็หยิบให้ไป พ่อไลฟ์สดลูก
เอามานั่ง
ต้องเข้าใจ
แม่ มานั่ง
แม่
ครับ
นะบ่อยากให้ลูกต่อหน้าได้ยังนี่ยันมีปัญหา
อะไรนะคะ
นะจ๊ะ
พรุ่งนี้เหรอคุณครูมันยังไม่ได้ให้เรียนพิเศษค่ะเพราะว่าช่วงนี้โควิด เขาหยุดกันทั้งหมดเลยโรงเรียนแม่ก็หยุดโรงเรียนตังก็หยุดโรงเรียน
อยากเจอเพื่อนเหรอ ยังเจอไม่ได้นะจ๊ะ แล้วก็ไม่เข้ากล้องพ่อด้วยเออนั่งอยู่ข้างๆนั่นแหละลูกโอ้ยอีตนลูกไปเด้เอาแม่แม่ยิบให้ลูกแม่
ไม่มีโรงเรียนไหนเปิดเลยเรียนพิเศษก็ปิดหมดเลยช่วงเนี้ยไปเรียนไม่ได้เลย
เขาจี้
เอาอันไหนคะรู้ไหมจะกินชิ้นไหน อืม แม่ไม่อยากกิน อืมไหนไหนให้ชื่นใจถึงทีสองทีสามทีสิหนึ่งทีเอาพี่ตอง
ขนาดว่าให้ <laughs> ขนาดว่าให้กันแล้วก็หนาง้อยคือกันล่ะครับ คือเราเซฟไว้ดีกว่าย่านอายุเราให้นะครับ ประมาณนี้แหละ นี่เป็นปกติตัวตาให้นะแห้งก็นี่ครับ <laughs>
มาให้แม่ชื่นใจหนึ่งที
เพิ่นว่าลูกสาวล่าเด้อฮัน <laughs>
ลูกอะไรคะ
ค่ะ
ลูกอะไร
ลูกชายลูกชายล่าเหรอ
สายล่าไม่ใช่สาว
เออลูกชายล่าเหรอ เพิ่นเพิ่นอยากไปเรียนนำหมู่เพิ่นครับไปเรียนพิเศษเสาร์วันวันเสาร์อาทิตย์ว่าซั่น โควิดไม่เขาก็งดกิจกรรมหมดทุกอย่างไงแหละลูกเอ้ย ไม่ไปหน้ากล้องนะไอ้นี่นะ
อ้วนอ่ะ เด็กอ้วนกินอุ้ยตกกระจาย
เอาเงียบก่อนแม่เงียบปิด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 
ปิดตรงไหนคะ แม่ทำไม่เป็นอ่ะ ตรงเนี้ย
โอ้ยไลฟ์สดเนาะก็บอกไปพุ่นละได้ครับคุณลูก แม่อย่ามากดแม่
พี่ตองเอาชิ้นไหนดีลูก พี่ตองครับ
ไม่มีโควิดระบาดแต่พ่อเมือง
ให้เลือก
พ่อเมือง
ให้เลือก
นครพนมท่าน บอกว่ากันไว้ดีกว่าแก้
หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น
หยิบ ไป เลือกเอา
หนึ่งชิ้นค่ะ
กันไว้ดีกว่าแก้เพิ่นว่า
หนึ่งชิ้นค่ะ
ก็เลยมีนโยบายสั่งปิด
หนึ่งชิ้นค่ะ
หยุดเรียน
หอมไหม
ปิดเรียนทั้งหมด
อุ้ยเป็นหมาเราซุปกิน
กิจกรรมการเรียนการสอนเป็นใจแนวได้บุเพิ่นว่า
ฮ่า แม่ เห็นไหมแม่บอกแล้วแม่
นี่เหรอ เห็นว่า on hand ว่าซั่น
พี่ตองไปเอานี่ในบ้านมาให้แม่หน่อย
เราปวดตาวันอ่ะ
เอา ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนล่ะเนาะอ้ายเอ้ยเอื้อยเอ้ยไอ้บ่าวเอ้ยอ่อนอัวแห้งอย่างนี้ลูกแอบอ่าลูกแอบมาอ่อนอัวแห้งแล้วอย่ามีปัญหาเดี๋ยวมืออื่นยังก็เอาบรรยากาศใหม่นะครับเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆผมก็อยากอยู่น้ำพี่น้ำนองโดนๆหั่นแหละบ่แม่นหยังดอกแบตก็สิเบิด <laughs> ไอ้ไพ่บอกว่าจ้าเข้าใจเลยว่าซั่นโอเคครับผมเนาะบาววัดเนาะจังไดก็ติดตามนะครับถ้าเป็นเป็นคลิปมาก็สิมีคลิปไอ้เบิ่งอยู่ดอกคลิปเนี่ยเฮ็ดข้าวจี้นี่ล่ะถ่ายไว้ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่สิไลฟ์สดอยู่แต่ก็ฝากขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่เป็นกำลังแรงใจให้ครับทั้ง ห้าพัน ท่าน สาม สามพัน เลิฟ <coughs> โอ้ย
ไหนอะไหนกล่องอยู่บนโต๊ะไปข้างข้างโซฟาทั้งกล่องเลย
โอ้ย
มานั่งตรงนี้มานั่งผิงไฟ
จบจังไดล่ะบัดนี้เอ๊ะจบจังได
เอวัง
รถถัง
นั่งตรงไหนนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
รถถัง
บ่ดักอยากไกลจากหน้าเวลาหันมาไหลย้อนว่าลูกแอพากันอ่อนอัวหลายขอบคุณขอบคุณทั้ง ห้าพัน ท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดของบ่าวสัน Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเด้อเบิ่งเอาครับรถหนาวบ่หนาวก็ได้เว้าไปเว้ามามันก็สินั่นคือกันล่ะนี่ขออนุญาตบาทเล็กบาทคำดักบาทพระไปขายเบิดปีบาทกินหัวละบาทนี่สำบายดีสุผู้สุคนนะครับเด้อมีเงินมีทองใส่ยาได้ขาดสวัสดีครับผมครับ